สบายดีเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวหงส์เด้อ บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ล้างถ้วย ก็เฮ็ดชีวิตประจำวันในแต่ละมื้อเนาะ มื้อนี้ขึ้นมาแต่ตลาดแต่วันก็เลยได้ เอ่อ ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อสิขึ้นมาค่ำ แต่มื้อนี้ขึ้นมาวันแหน่ เบิ่งทางข้างคือจั่งว่า อั่น หน้านิ่งนิ่งเนาะ คือเป็นตาย้าน <laughs> ย้านฮอดหน้าเจ้าของแล้วบัดนี้ สาวหงส์เป็นคนหน้านิ่งเนาะ ถ้าแบบบ่ยิ้มบ่หยังก็คือสิ คือว่าหั้นแหละ คือเป็นตาย้าน บางคนก็ว่าแบบบ่กล้าแบบ แนวใดวะ คือแบบเราร้ายหั้นนะ ความจริงแล้วอะหน้าเราเป็นแบบนี้เนาะ จากที่เราล้างถ้วยแล้วแล้วเนาะ เราก็สิมาล้างผัก ผักกาดเนาะ ผักกาดบ่รู้ว่าผักกาดอิหยังมันมีดอก น่าสิเอิ้นผักกาดเขียวเขียวมั้ง หรือว่าจั่งใด <laughs> ของกินแต่ละอย่างนี่คือแบบ บางอย่างก็แบบว่ากิน กินอยู่แต่บ่รู้จักชื่อมันเนาะ กิน กินไปเลย บ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะ สงสัยสิแบบลวกผักบ่จัก ลวกจ้ำแจ่วบ่ เราเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ แบบว่าลวกผักจ้ำแจ่วก็แล้ว บ่ได้แบบ บ่ได้แบบว่ากินยากกินหยังเนาะ กินแบบธรรมดาธรรมดาบ้านบ้าน มื้อวานนี้เราก็บ่ได้ลงคลิปเนาะ บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ บางเทื่อเราก็บ่ค่อยว่าง แต่ถ้าเราว่างเราก็ถ่ายเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง อันเวลาอันน้อยนิดของเรา เราก็สิถ่ายให้เบิ่ง เอฟซี บางคนเขาเจ้าก็แบบว่าบ่เห็นเราลงคลิป เขาเจ้าก็ทักมาถามเดะ คือบ่เห็นลงคลิปน้อ มื้อนี้หายไปไส เพิ่นว่า เราก็บ่ได้ลงเนาะ ถ้าเราว่างเราก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ล้างผักก็บ่แล้วจักเทื่อเนาะ บ่แม่นหยังเด้อ <laughs> เราเป็นคนใจเย็นเนาะ เราสิมักเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยหั้นนะ แบบว่าแล้วยามใดก็แล้วน่ะ เราบ่ค่อยแบบว่า บ่แม่นสิว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วใด เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยตามอารมณ์ตามประสาเราเนาะ แท้ก็ผักก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าล้างเป็นชั่วโมงละ <laughs> อันนี้คือเลือกใบที่มันบ่งามเนาะ มันมีบ้งมีแมง เราก็สิเก็บออก เลือกออกถิ้ม แล้วก็ใบที่มันแก่มันหยังเราก็สิเลือกออก ในแต่ละมื้อก็บ่รู้ว่าสิกินหยังเนาะ คิดหาแต่แนวกิน บ่รู้คิดแล้วคิดอีกก็บ่จักฮอดแนวสิกิน แบบว่ากินวนไปวนมาวนไปวนมา แท้ก็บ่ได้ซ้ำใดแนวกินน่ะ แต่ก็ หรือว่าเป็นนำเขาเจ้าแบบว่าขายหลายอย่างหลายแนวแล้วเราเลือกบ่ถูกบ่ มื้อนี้ได้เมนูปลาเนาะ สิปิ้ง ป้าเป็นคนเอือบให้ ปิ้งปลากินกับลวกผักเนาะ กำลังเหลืองอ่อยห่อยเลย เป็นตาแซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาลวกผักจ้ำแจ่วเนาะ แซ่บสุด ปิ้งไปปิ้งมาไหม้จ้า แซ่บบ่บัดนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้